สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเดดาจันเราจะมาตอบคำถามค่ะ เดือนอะไรร้อนที่สุด เดือนเมษายนค่ะ เมษานะคะ เมษายน มันจะร้อนมากเลยค่ะ มันจะอยู่บนหัวเราค่ะพระอาทิตย์
อะไรคะ
มันจะมาตอนที่ พระอาทิตย์วันเที่ยงนะคะ
อะไรนะคะ
กลางวันเที่ยงค่ะ
เที่ยงวันค่ะ
เที่ยงวัน
เขาเรียกว่าอย่างนั้นค่ะ มันจะเป็นยังไงคะ พอพระอาทิตย์ส่องมา มันจะเป็นยังไงคะ
ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนอบอ้าวเลยค่ะ ร้อนมาก ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะร้อนไปหมดเลยค่ะ
เดือน
บ๊ายบาย
เดือนอะไรในช่วงฤดูร้อนที่มีอากาศร้อนมากที่สุดครับ เดือนอะไรครับ เดือนอะไรครับ
เมษายน
อากาศจะเป็นไงเดือนเมษายน อากาศจะเป็นไงเดือนเมษายนอ่ะ
เดี๋ยวฝนจะตก
อะไร มันจะเป็นไงตกอะไร มันจะเป็นไงอากาศมันจะเป็นไง ร้อน แล้วเป็นเดือนอะไรด้วยที่เขาเล่นเป็นเดือนอะไรด้วยที่เขาเล่นน้ำกันอ่ะ
วันนี้
หรอ หรอ
ว่านะคะคำถามมีอยู่ว่า เดือนอะไรนะคะร้อนมากที่สุดนะคะคือเดือนเมษายนนะคะบ๊ายบาย
เดือนอะไรนะคะ
น้องไนท์คะ
สี่นะคะ
ฤดูร้อนเดือนไหนจะร้อนที่สุดคะ
เมษายน
เดือนเมษายน อากาศเป็นยังไงบ้างช่วงเดือนนั้น
ร้อน
ในช่วงฤดูร้อนนะครับ เดือนใดที่มีอากาศร้อนที่สุดครับ
เดือนเมษายนครับ
และมีสภาพอากาศเป็นยังไงครับ
ร้อนมากเลยครับบางทีอาจจะมีพายุก็ได้
แล้วมีพายุเป็นยังไงบ้างอ่ะ
มีฝนตกและก็ฟ้าร้องและก็ลมแรงด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามท้ายบทนะครับ วันนี้ผมจะมาทำกิจกรรม
ช่วงฤดูร้อนเดือนไหน อากาศร้อนที่สุดครับ เดือนอะไรครับ
เมษายนนะครับ
ครับ อากาศเป็นยังไงครับ
ดูร้อนมากเลยนะครับ
อากาศร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายน้องโรฟี่นะครับวันนี้ผมจะมาทำกิจกรรม
แต่งตัว
ไปเที่ยวทะเลครับ
อันนี้เป็นชุดแต่งกาย
นี่เป็นชุดแต่งกาย
ฤดูร้อน
ดู ร้อนนะครับ ฤดูร้อนนะครับ
ชนนท์ครับ ในช่วงฤดูร้อนเรามี การแต่งตัวแบบไหนครับ
ใส่เสื้อแขนสั้น ใส่เสื้อแขนสั้นครับ แล้วทาครีมกันแดดครับ
อืม
แล้วกางร่มครับ
แล้วกางเกงอะขายาวหรือขาสั้น
ขาสั้นครับ
แล้วอะไรอีกกางร่มแล้วมีอะไรอีก
แล้วใส่แว่นครับแว่นกันแดด
อืม
ไม่มีแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเมธาจันทร์จะมาตอบคำถามค่ะ กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่
ป้องกันไม่ให้เกิดโรคท้องร่วงคือยังไงคะ
ก็คือต้องกินของสะอาดสะอาดที่สดสดใหม่ๆค่ะ ที่ต้มอะไรแบบนี้นะคะที่ทอดอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ห้ามกินของที่มันเป็นเน่าหรือบูดแล้วก็มีแมลงตอมค่ะ
ค่ะ มองอะไรคะ
แค่นี้ค่ะสวัสดีครับ
GM ครับ
ครับ
เรามีวิธีป้องกันโรคท้องร่วงอย่างไรครับ
เป็น กินอาหารที่ ปรุงสุกใหม่แล้ว และก็กินน้ำที่สะอาดแล้วก็ล้างมือก่อนกินอาหารด้วยครับ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะประสบการณ์โรคที่พบในฤดูร้อน ป้องกัน อันท้องร่วง ห้ามอันกินของสะอาดห้ามกินของสกปรก เป็นน้ำสะอาดห้ามกินของที่แมลงวันตอมกินน้ำสะอาดสะอาดค่ะ ต้องกินน้ำที่สะอาดต้องกินอาหารที่สะอาดด้วย
แล้วก็อะไรอีกคะควรล้าง
แล้วก็ควรล้างมือตอน ควรล้างมือตอนที่เรา
สวัสดีค่ะ
ขนมหรือข้าวค่ะ
โอเคค่ะ
คำถามนี้ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาตอบคำถามของคุณโมนะคะคำถามมีอยู่ว่า ทำยังไงนะคะถึงจะป้องกันโรคท้องร่วงได้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะจะต้องกินอาหารที่ไม่มีแมลงตอมและสะอาด นะคะ แล้วอันดับที่สองจะต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารเสมอและอันดับที่สามนะคะจะต้องกินน้ำที่สะอาดนะคะ ได้
ผมชื่อเด็กชายภูมิยกิจ คุณนะคะชื่อเล่นชื่อโค้ดครับ
น้องโค้ชวิธีป้องกันท้องร่วงทำอย่างไรได้บ้างครับ
กินอาหารสะอาดครับแล้วก็กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ครับแล้วกินอาหารที่ไม่มีแมลงวันตอมครับแล้วกินน้ำสะอาดครับ แล้วก็ ล้างมือก่อนกินข้าวค่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเนดาจะมาตอบคำถามค่ะ วันนี้แอนจะมาบอก เรื่อง ผลไม้ฤดูร้อน สับปะรดมะพร้าว มะม่วง แล้วก็แตงโม ดีค่ะ
น้องเจมส์ครับบอกอาหารและผลไม้ในหน้าร้อนบอกอาหารและผลไม้ในหน้าร้อนให้คุณแม่ฟังหน่อยสิครับ
เป็นน้ำแตงโม น้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำสับปะรดครับ แล้วก็น้ำสับปะรด
แล้ว ที่เจมส์ชอบกินอะไรอะครับ แล้ว
ไอติมครับ
กินอะไร
ไอติมครับ
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมของคุณครูปานะคะเรื่อง คำถามในบทนะคะมีอยู่ว่าให้หนูตอบชื่อคำผลไม้ที่มีอยู่ในฤดูร้อนกับอาหารนะคะอาหารในฤดูร้อนก็มีน้ำแข็งใสกับไอศกรีมนะคะ แล้วส่วนผลไม้ก็มีมะพร้าว มะม่วงสับปะรดนะคะ บ๊ายบาย มีทั้งน้ำแข็งใส มีทั้งไอติม มีทั้งเครื่องดื่ม มีทั้งแตงโม มีทั้งสับปะรดมีทั้งมะพร้าว มี ทั้งมะม่วง กินกับข้าว สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเนดาจันมาจะมาตอบคำถามค่ะประเพณีสงกรานต์ ไปทำบุญ ราดน้ำขอพร สาดน้ำ บ๊ายบาย
ตั้ม
สวัสดีครับ
GM ครับจากนิทานกลุ่มกิ่งนะครับ มีวันสำคัญเป็นวันอะไรนะครับ
สงกรานต์ครับ
และกิจกรรมที่ทำในวันสงกรานต์มีอะไรบ้าง
มี ที่ไป ทำบุญครับ
และอะไรอีกครับ
และก็ รดน้ำพระครับและก็ก่อกองทราย ครับ และก็ขอพรผู้ใหญ่ และก็ยิงปืนสงกรานต์
แล้วเล่นกับใครยิงปืนสงกรานต์
สองคนครับ
กับใครครับ
กับพี่ครับ แล้วก็ยิงปืนปิ้ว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 พูดถึงวันสงกรานต์
มีกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ย
ต้องไหว้พระให้ปู่กับย่า แล้วก็ยาย
มีอะไรอีกนะ
แล้วก็สาดน้ำเล่นกัน อย่างสนุก